ความสนุกและความสุขอีกครั้งนะคะกับละครเวทีซึ่งเป็นผลงานของคุณนิกรแซ่ตั้งเจ้าของรางวัลศิลปาธรค่ะจริงๆเคยนำมาแสดงหลายปีแล้วนะคะตั้งแต่ปีสี่เจ็ดปีห้าสองเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีความน่าสนใจคือมีนักแสดงแค่สี่คน
ค่ะ อืม
ครับ
แล้วก็ประกอบฉากอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็จะมีแค่โต๊ะเก้าอี้เหมือนเป็นห้องเล็กๆเท่านั้น
เรียบ
ไม่มีไมค์ด้วย
อ๋อเหรอ
นะคะถูกต้องนะคะไม่ใช้ไมค์ด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในปีนี้เนี่ยที่ได้นักแสดงชื่อดังอย่างคุณพลตันทเสถียรและคุณเอกมณีรัตน์จะเป็นอย่างไรกันบ้างกับละครเวทีเรื่องพบรักค่ะ
ไม่บอกใคร รู้แค่สั่นสะท้อน เมื่อการรอคอยเนิ่นนาน
ถ่ายทอดออกมาได้อย่างซาบซึ้งนะคะสำหรับสองนักแสดงอย่างคุณพลตันทเสถียรและคุณเอกมณีรัตน์กับฉากที่ทั้งคู่พบเจอกันครั้งแรกค่ะเป็นเรื่องราวของหนุ่มโสดเจ้าของบ้านโบราณที่เชื่อในตำนานเส้นด้ายสีแดงที่ชักนำให้เขาได้เจอรักแรกกับนักข่าวสาวหนึ่งในสี่เรื่องของละครเวทีเรื่องพบรักค่ะพบรักเป็นผลงานการเขียนบทและกำกับโดยคุณนิกรแซ่ตั้งเจ้าของรางวัลศิลปาธรสาขาศิลปะการแสดงนะคะครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วค่ะที่เขานำกลับมาแสดงใหม่หลังจากที่เคยแสดงแล้วก็ประสบความสำเร็จมาแล้วในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะจุดเด่นของละครเวทีเรื่องนี้อยู่ที่การใช้นักแสดงเพียงแค่สี่คนเท่านั้นนะคะปีนี้ก็ได้คุณพลตันทเสถียรคุณเอ๋มณีรัตน์ James AF8 และแอนบรัฐาค่ะที่ต้องปรับเปลี่ยนบทบาทไปตามแต่ละเรื่องก็ถือว่าเป็นความท้าทายอยู่พอสมควรนะคะสำหรับความสามารถของเหล่านักแสดงค่ะแต่ละเรื่องก็จะเป็นละครเรื่องสั้นๆที่ผู้สร้างนำมาร้อยเรียงกันจากช่วงเวลาสั้นๆกลายเป็นช่วงเวลาสำคัญแห่งการพบรักค่ะ
อีกหนึ่งจุดสำคัญนะคะของละครเวทีเรื่องนี้ก็คือใช้พื้นที่ในการแสดงที่เล็กมีอุปกรณ์ประกอบฉากก็มีเก้าอี้มีโต๊ะและเขาไม่ใช้ไมค์นะคะคล้ายกับอยู่ภายในห้องเล็กๆห้องหนึ่งก็จำกัดพื้นที่ผู้เข้าชมเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบที่นั่งค่ะเพื่อให้ผู้ที่ชมเนี่ยนะคะได้ใกล้ชิดนักแสดงสัมผัสถึงความสดและก็ความสนุกใกล้ชิดจริงๆก็ได้เห็นการแสดงทั้งสีหน้าและอารมณ์แบบใกล้ๆเลยค่ะ
ครับด้านนักแสดงก็ยอมรับนะครับว่าเรื่องนี้สนุกครับและแปลกแตกต่างจากละครเวทีเรื่องอื่นที่เคยแสดงครับเป็นประสบการณ์อีกด้านหนึ่งโดยเฉพาะคุณ James AF8 ครับที่เล่นเป็นเรื่องแรกเลยยอมรับว่าสนุกและก็ถือว่าเป็นงานใหม่ที่ไม่เคยได้ทำมาก่อนครับ
รู้สึกดีใจมากครับ รอบแรกก็เล่นไปโอ้โหคนดูน่ารักมากครับ คือเล่นมุกเล็กมุกน้อยไปเนี่ยเก็บได้หมดเลยอะไรอย่างนี้ แล้วก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้แสดงร่วมกับพี่ๆด้วยเป็นประสบการณ์ครั้งใหม่เลยทีเดียว ก็รู้สึกดีใจครับ
ดังนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ เราไม่เคยเล่นที่นี่มาก่อน โดยที่มีคนดูแน่นๆนะครับ เวลาที่เราซ้อมก็อาจจะมีมีช่างหรือว่ามีช่างเทคนิคปะปลายนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าความสนุกของละครเวทีคือความสดนะครับ แล้วตอนที่เราซ้อมกันเองโดยที่ไม่มีคนดูเนี่ย มันจะไม่มีรัศมีหรือว่าอะไรที่อยู่รอบตัวเรา ณ วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าบรรยากาศต่างกันมากๆนะครับ เรารู้สึกว่านักแสดงเนี่ย alert อยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าจังหวะของการเล่นเนี่ยเราไม่รู้ว่าผู้ชมจะมีมีมี react ปฏิกิริยามาตอนไหนนะครับ
จริงๆ ถือว่าต่างกันมากเลยนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้รับบทเป็นสี่ character ปกติจะ character เดียว ไม่เป็น comedy ก็จะเป็นดราม่าไปเลย ชัดไปในทางไหนทางนั้นเลยนะคะ แต่เรื่องนี้เป็นสี่เรื่องแรกซึ่งนับว่าเริ่มหนึ่งดีกว่าค่ะ นับหนึ่งใหม่เหมือนน้องเขาอะค่ะ ค่ะ
เรื่องเป็นเรื่องของคนธรรมดาครับ แล้วนักแสดงสี่คนเนี่ยต้องเล่นหลายบทบาท อันนี้คือท้าทายนักแสดงในส่วนหนึ่ง แล้วก็แล้วก็โดยตัวเรื่องของมันเองเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันจินตนาการแบบแฟนตาซีมาก แต่ว่ามันเกิดขึ้นได้กับทุกคนและทุกคนเชื่อมโยงได้กับชีวิตของตัวเองอันนี้มันก็เลยเป็นเสน่ห์ของเรื่องนี้ครับ อืม
สำหรับละครเวทีนี้นะครับเป็นสี่เรื่องราวแห่งช่วงเวลาของการพบรักครับที่นำพาผู้คนมาพบเจอกันนะครับเรื่องราวของหนุ่มโสดเจ้าของบ้านโบราณที่เชื่อในตำนานเส้นด้ายสีแดงที่ชักนำให้เขาได้เจอรักแรกกับนักข่าวสาวครับเรื่องราวของหนุ่มน้อยกับรักฝังใจที่แอบมีให้กับเพื่อนพี่สาวและเรื่องราวของชายที่ถูกทิ้งให้รอจนกลายมาเป็นเพื่อนฟังเพลงกับชายอีกคนหนึ่งและเรื่องราวของคนที่ตกหลุมรักที่มองเห็นแต่คนคนนั้นจนคนรอบๆตัวหายไปเลยครับ
ละครเวทีเรื่องพบรักนี่ก็จะเปิดรอบการแสดงทุกๆวันศุกร์ถึงวันเสาร์นะคะและอาทิตย์เนี่ยจนถึงวันที่ หก กรกฎาคมค่ะที่โรงละคร Creative Industry นะคะชั้น สอง อาคาร N Theater ที่ถนนเพชรบุรีค่ะสำรองที่นั่งหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์สอง นะคะ เจ็ดหนึ่งแปด ขึ้นให้หน้าจอเรียบร้อย เจ็ดหนึ่งแปด ศูนย์ห้าเก้าเจ็ด หรือเบอร์โทรศัพท์มือถือ ศูนย์แปดหก สามศูนย์ศูนย์ สองศูนย์แปดหนึ่ง ที่ Facebook Creative Industry ไทยนั่นเองค่ะ ลองเข้าไปดูนะคะก็เป็นแนวใหม่ คงได้นั่งเห็นกันเลยว่าเล่นอะไรกันบ้างนะคะไมค์ก็ไม่ใช้ด้วย
ครับผม อ่าผ่านโหมดบันเทิงนะครับความสวยงามความสุขสนุกสนานแล้วก็ในส่วนของละครเวทีกันมาหลายเรื่องทีเดียวเดี๋ยวช่วงหน้านะครับมาในส่วน
ค่ะ